โยม เราต่างพบกันชั่วคราว เพื่อที่จะจากกันตลอดกาลเท่านั้นเอง เมื่อวันพรุ่งนี้ไม่มีอีกแล้ว วันหนึ่ง ความตายจะมาเยือนเราทุกคน ลองมองไปที่คนรอบตัว คนที่รักเรา คนที่เรารัก เขาเหล่านั้นอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ในวันที่ยังมีกันและกัน เรามักจะหลงลืมความจริงข้อนี้ไปซะหมดสิ้น คิดเข้าข้างตัวเองเสมอว่าวันพรุ่งนี้ยังเป็นของเราตลอดไป แต่เมื่อวันนั้นมาถึง เมื่อวันพรุ่งนี้ไม่มีอีกแล้ว วันพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริง เราจะไม่มีวันได้ยินเสียง ไม่มีวันได้สัมผัส ไม่มีวันได้แก้ตัว ไม่มีวันได้ขอโทษ ถึงตอนนั้นเราจะรู้ได้เอง คำว่าหมดเวลามีอยู่จริง จงรักกันให้มาก ดูแลกันให้ดี ให้อภัย รักษาน้ำใจ ไม่ถือโทษโกรธเคือง เพราะท้ายที่สุด ทุกสิ่งที่เราได้กระทำต่อกันเอาไว้ จะกลายเป็นความทรงจำในใจ เป็นบาดแผล เป็นก้อนหิน หรือจะเป็นดอกไม้ เวลาไม่ได้มีมากอย่างที่เราคิดนะ เชื่อเถอะว่าชีวิตไม่ได้ยั่งยืนยาวนานขนาดนั้น และความจริงในความจริง เราต่างพบกันชั่วคราว เพื่อจากกันตลอดกาลเท่านั้นเอง เจริญพร